นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ นางสาวสุดสวัสดิ์นี่เป็นชื่อของผู้หญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาดี ปีนี้เธออายุสิบแปดแล้วเป็นสาวสะพรั่ง มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบกันหลายคน สุดสวัสดิ์นี่มีเพื่อนชื่อยุพินสนิทกันมากอยู่บ้านใกล้ๆกันโตด้วยกันก็เลยรักกันมาก ยุพินนี่เป็นลูกคนเล็ก มีพี่ชายสองคน ยุพินนี่ก็จัดว่าสวยไม่แพ้สุดสวัสดิ์เหมือนกัน ส่วนตัวสุดสวัสดิ์เนี่ยเป็นลูกคนเดียวพ่อแม่รักมาก เพราะว่าพ่อแม่แต่งงานถึง สี่ห้า ปีถึงได้มีลูกก็ดีใจใหญ่ก็เลยตั้งชื่อว่าสุดสวัสดิ์ ซึ่งสุดสวัสดิ์เองเนี่ยไม่ชอบชื่อนี้เลยบอกเชยชื่อเหมือนลิเก เหมือนกับละครวิทยุรุ่นโบราณน่ะ อ่าไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอว่าลินดา แต่กลับมาบ้านทุกคนก็เรียกสุดสวัสดิ์อยู่ดีเพื่อนบ้านก็ยังเรียกชื่อเดิม สุดสวัสดิ์ก็ไม่พอใจ ยุพินก็บอกเราจะชื่ออะไรก็ไม่สำคัญหรอกชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้น่ะเป็นเป็นมงคลกับเรานะ ชื่อเราก็เชยเหมือนกันนะยุพินน่ะ สุดสวัสดิ์ก็บอกชื่อแกยังฟังดูดีกว่าชื่อบ้าๆของเราอ่ะ ยุพินน่ะเป็นคนเรียบร้อยรู้จักทำงานบ้านงานเรือนเพราะว่าที่บ้านลำบาก แต่ว่าสุดสวัสดิ์ก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยแต่เพราะพ่อแม่ตามใจปู่ย่าตายายก็โอ๋ พ่อแม่ของสุดสวัสดิ์อยู่บ้านตากับยาย แม่ก็เป็นลูกสาวคนเดียวของยายแต่ว่าแม่ขยันมาก ส่วนทางพ่อก็มีพี่น้องหลายคนก็เป็นผู้ชายล้วน ลุงก็มีลูกชายสองคนอาผู้ชายอีกคนก็มีลูกชายสามคน สุดสวัสดิ์ก็เลยเป็นหลานสาวคนเดียวในตระกูล ปู่ย่าก็เลยรักมาก ยายบอกแม่ว่าสุดสวัสดิ์น่ะเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ควรจะสอนให้หุงข้าวหุงปลาได้แล้ว อีกหน่อยมีครอบครัวไปก็จะลำบากพ่อผัวแม่ผัวเขาจะด่าเอาได้ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนทำอะไรไม่เป็น เวลาถูบ้านก็ใช้เท้าเหยียบบนผ้าขี้ริ้วก็ถูลวกลวกไปงั้นแหละมันแลดูไม่ดีกินอะไรเลอะเลอะเทอะเทอะ เลอะมือก็เอามือเช็ดที่ก้น ผ้าถุงผ้านุ่งก็ไม่คาดเข็มขัดคิดจะสลัดนุ่งตอนไหนก็สลัดอยู่ต่อหน้าใครก็ไม่สนใจ วันๆเอาแต่ทาแป้งทาปากเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควร แม่ก็ถอนใจก็บอกว่าเรารักมันมากเอาใจมันมาตลอดไม่เคยดุไม่เคยตี ความผิดมันอยู่ที่เราแม่บอกยายว่าอย่างนั้น ตัวยายเองก็ไม่กล้าว่าหรือสอนหลาน กลัวหลานจะน้อยใจแล้วก็อีกอย่างสุดสวัสดิ์จะเป็นคนโมโหง่ายถ้าไม่ได้อะไรอย่างใจก็จะโวยวาย อย่างเช่นวันนี้ตาไม่ค่อยสบายไอแคะแคะแคะ ก็บอกให้สุดสวัสดิ์ไปซื้อยาแก้ไอให้หน่อย ตาในชอบอมยาตะขาบห้าตัว สุดสวัสดิ์ก็บ่นแดดก็ร้อนมาใช้อะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ยายก็บอกกางร่มไปก็ได้หรือว่าใส่หมวกงอบไปก็ได้ไม่เอาอะขี้เกียจถือร่ม ใส่งอบไปก็เชย ยายก็บอกไปซื้อให้ตาหน่อยนะ ยายหัวเข่าไม่ดีเดินลำบากไม่งั้นยายไปเองแล้ว สุสวัสดิ์ก็บอกรู้ว่าแก่แล้วไม่มีอะไรดีก็จะอยู่ไปทำไมไม่รู้เอาเงินมาจะไปซื้อให้ ยายกับตาก็อึ้งที่หลานพูดแบบนั้น แต่ก็ชินกับความเจ้าอารมณ์ของหลานที่โกรธง่ายหายเร็ว สุสวัสดิ์ได้ยามาก็โยนให้ตาอย่างไร้มารยาทเสร็จแล้วก็จะเดินเข้าห้องตาก็บอกเออหนูเอากระโถนให้ตาหน่อยสิลูก ยายเขาล้างคว่ำไว้ที่โคนเสาเนี่ย แหม่วุ่นวายจริงๆเลยใช้เอาใช้เอา สุสวัสดิ์เตะกระโถนให้ตา พอดียุพินถือจานใส่ขนมมาให้ เห็นเข้าพอดีก็บอกอีวาด ทำไมไม่ถือมาให้ตาดีๆบาปนะมึงนี่สุสวัสดิ์ก็บอกว่าจะใช้มือหรือใช้ตีนมันก็ไปถึงตาเหมือนกันแหละคิดอะไรมากวะ อ้าวงั้นกูเอาตีนป้อนขนมมึงมึงเอาไหมล่ะมึงจะกินไหมอ่ะ เฮ้ยมันคนละเรื่องกันเองอย่าพูดมั่ว ว่าแต่ทำขนมอะไรมาแล้ววันเนี้ย ก็ทำขนมลูกชุบมาสิเอ้ามากินเร็วยายตามากินกันเถอะ ยายก็บอกว่าตาเขาไอกินหวานไปก็จะยิ่งไอ แม่เองนี่ปั้นได้สวยจริงๆไม่อยากกินเลยเสียดายนะว่างๆก็สอนให้สุดสวัสดิ์มันทำบ้างนะมันจะได้เก่งเหมือนเองหยุดเลยยายอย่ามาหาเรื่องให้ฉันเหนื่อยเลย อียุพินก็ทำให้กินอยู่บ่อยๆแล้วจะต้องให้หัดทำทำไม ยายก็บอกว่าสักวันในยุพินมันก็ต้องมีครอบครัวแล้วใครจะมานั่งทำให้เรากินได้ตลอดไป เราต้องหัดทำบ้างนะลูกนะ สุดสวัสดิ์ก็บอกกินกินไปให้ยายถึงเวลานั้นอยากกินอะไรก็ซื้อเอาก็ได้ ยุพินก็บอกว่ามึงอย่าเถียงยายเลยนะมันบาปนะ เงียบเหอะกินหนอนเถอะ ยายก็บอกว่าเอ็งสองคนนี่ผิดกันยังกับฟ้ากับดิน เป็นเพื่อนรักกันได้ยังไงวะนี่ตาก็หัวเราะฮือ ก็ได้ก็เพราะนางยุพินมันยอมมาสิถึงได้คบกันได้ ถ้าเป็นคนอื่นนี่หลานเราคงจะโดนตบไปแล้วนอกจากนางยุพินแล้วก็ไม่เห็นมีใครคบมันนี่ สุดสวาทก็มองค้อนตาหน้างอ วันเวลาผ่านไปมีหนุ่มมาขอสุดสวัสดิ์ ผู้ชายคนนี้เป็นลูกชาวสวนแต่ฐานะดีกว่าสุดสวัสดิ์ หนุ่มคนนี้ชื่อนายเลิศหน้าตาดีสุดสวัสดิ์ก็ชอบพออยู่ก็ตกลงแต่งงานกัน พอแต่งแล้วก็เข้ามาอยู่ที่บ้านของนายเลิศ ที่บ้านนายเลิศนี่ยังมีน้องสาวอีกคนแล้วก็พ่อแม่เขาก็อยู่รวมกัน บ้านนี้ขยันตื่นแต่เช้ามืด วิไลน้องของเลิศก็ลุกขึ้นหุงข้าว แต่พี่สะใภ้ไม่ลุกอะ นอนเฉย เลิศตื่นตีห้าออกไปติดเครื่องล่องเรือรดน้ำผัก แม่ก็ลุกกวาดลานบ้านพ่อก็นั่งจิบน้ำชารอเวลาไปตัดผัก วันแรกเนี่ยสุดสวัสดิ์ไม่ลุกก็ไม่มีใครว่าเพราะว่าเห็นว่าเพิ่งแต่งงาน สุดสวัสดิ์ลุกมาโมงกว่าก็ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านก็เลยมานั่งกินข้าวคนเดียว ปากก็บ่น บ้านเนี้ยมันจะตื่นหาโคตรพ่อโคตรแม่ของมันหรือไงวะฟ้ายังไม่สว่างเลย สุดสวัสดิ์นั่งเอาเท้าขึ้นบนเก้าอี้ข้างหนึ่งใช้มือหยิบปลาในชามแกงทั้งที่มือนั้นเลอะเทอะ สมัยนั้นยังกินข้าวด้วยมือกัน แต่ก็มีช้อนสีเขียวๆเป็นช้อนกลาง หรือใครจะกินกับช้อนก็ได้ พอกินเสร็จแล้ว สุดสวัสดิ์ก็กองก้างปลาเอาไว้ข้างสำรับชามก็วางไว้อย่างนั้นแล้วก็ไปนอนฟังวิทยุ ตอนเที่ยงทุกคนกลับก็มากินข้าว วิไลเห็นสภาพที่พี่สะใภ้ทำไว้แบบนั้นก็บ่น นี่มันอะไรกันเนี่ยกินแล้วทำไมทำแบบเนี้ยพ่อผัวแม่ผัวก็มองหน้าในเลิศ เสร็จแล้วก็บอกว่าทำไมเมียแกถึงเป็นแบบนี้วะหืม เลิศก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะบอกเขาเองครับว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หลังจากกินข้าวเย็นสุดสวัสดิ์ก็ไม่ยอมล้างจาน กินเสร็จก็ไปอาบน้ำแปรงฟันเข้านอน เลิศก็บอกสุดสวัสดิ์อยู่ที่เนี่ยต้องช่วยกันนะอย่าทำแบบวันนี้นะมันน่าเกลียด พรุ่งนี้ตื่นตีห้านะช่วยวิไลเขาหุงข้าว กินข้าวเช้าเสร็จก็ไปช่วยกันตัดตกแต่งผักใส่เข่งนะ สุดสวัสดิ์ก็บอกอะไร นี่แต่งมาเพื่อจะเป็นขี้ข้าเหรอ ฉันอยู่บ้านนะไม่เห็นต้องทำอะไรเลยยายกับแม่ทำให้หมด พ่อก็เอาเงินให้ใช้ถึงจะไม่มากแต่ก็มีซื้อของแต่งตัวได้ทุกเดือน ถ้าต้องมาเป็นขี้ข้าเนี่ยฉันกลับบ้านดีกว่า เลิศก็บอกว่าทำไมจะต้อง คิดว่าตัวเองเป็นขี้ข้าแล้ว อันนี้มันเป็นงานภายในครอบครัว เราช่วยพ่อกับแม่เราก็ได้ส่วนแบ่งเอาไว้สร้างครอบครัวของเรานะงั้นพี่ก็ทำไปสิเมียคนเดียวเลี้ยงไม่ได้ไงฉันไม่ทำหรอกฉันไม่เคยทำลำบาก เลิศก็ได้แต่อึ้ง นอนหันหลังให้สุดสวัสดสุดสวัสดก็บอกว่าเพิ่งแต่งกันก็มานอนหันหลังให้กันรู้งี้ไม่แต่งด้วยหรอก เลิศก็บอกว่าถ้ารู้ว่าขี้เกียจขนาดนี้ไม่เอามาทำพันเหมือนกัน สุดสวัสดได้ยินคำนี้ก็โกรธจัดลุกขึ้นมานั่งมึงเอากูไปส่งบ้านเลยนะไอ้เลิศกูจะกลับบ้าน เธอก็ทุบเลิศอย่างแรง เลิศก็ลุกขึ้นจับมือสุดสวัสดไว้แต่เธอก็ดิ้นสะบัดไม่ให้จับ คว้าไม้เกาหลังข้างที่นอนฟาดหัวเลิศ มันไม่เจ็บอะไรมากมายแต่ว่าเลิศโมโหก็เลยตบหน้าไปทีหนึ่ง สุดสวัสดนี้เซเป็นนกปีกหักเลย พ่อแม่และก็วิไลได้ยินเสียงก็รีบมาเคาะประตู อะไรล่ะเป็นอะไรกันเพิ่งจะแต่งงานไปวันเดียวทะเลาะกันแล้วเหรอเลิศก็มาเปิดประตู สุดสวัสดลุกขึ้นได้ก็วิ่งเข้ามากัดที่แขนของเลิศอย่างแรง เลิศร้องโอยเอามืออีกข้างตบเข้าโกกหูสุดสวัสดพ่อต้องจับแยก เมื่อแม่สอบสวนทวนความจนรู้เรื่อง แม่ก็ถามเลิศว่าจะเอาไง เลิศก็มองหน้าสุดสวัสดอย่างลังเลแต่วิไลบอกว่า ถ้าขี้เกียจขนาดเนี้ยอยู่ไปก็ไม่เจริญหรอกพี่เลิศ พี่เลิศจะต้องเหนื่อยตายเลิกไปเหอะ แม่ก็บอกนั่นสิอีหนู เอ็งทำตัวใหม่ก็ยังทันนะทุกคนให้โอกาสเอ็งสุดสวัสดก็บอกว่าไม่ต้องมาให้โอกาสให้ฉันลำบากหรอก ค่าสินสอดฉันก็ไม่คืนนะถือว่าเลี้ยงดูฉันไม่ได้ด้วยยังตบตีฉันอีกเอาฉันไปส่งบ้าน เลิศก็เลยขับรถเครื่องไปส่งสุดสวัสด เมื่อพ่อแม่ตายายรู้เรื่อง ตาก็บอกตายหาแต่งยังไม่ถึงสองวันนี่เลิกอายเขาแย่ เลิศก็กราบขอโทษทุกคน แม่นั้นอึ้งนะพูดไม่ออก พ่อก็บอกว่าพ่อกับแม่เลี้ยงลูกไม่ดีเอง ไม่สั่งสอนลูก ถ้าจะให้คืนสินสอดก็เอาไปเถอะ สุดสวัสดก็บอกให้มันทำไมมันได้ฉันแล้วแถมยังตบตีฉันอีกพ่ออย่างโง่ไว้หน่อยเลย เลิศก็บอกว่าไม่เอาคืนแล้วครับผมไปแล้วครับ ผ่านไปสองเดือนแม่บอกให้สุดสวัสดอยู่แต่ในบ้าน อย่าเพิ่งออกไปไหนชาวบ้านเขารู้ว่าแต่งได้วันเดียวเลิกกับผัว ให้บ้านยุพินรู้แค่บ้านเดียวยุพินน่ะไม่ซ้ำเติมอยู่แล้ว ยุพินก็มาคุยด้วยทุกเย็นหลังจากว่างงาน สุดสวัสดก็บอกว่า ทำไมรอบเดือนเที่ยวนี้มันมาช้าจังเลยวะยุพิน แล้วเมื่อไหร่มึงจะทำข้าวเหนียวสังขยาวะกูอยากจะกินมากเลยกูเบื่อข้าวกินแล้วอ้วกแตกอ้วกแตน ยายได้ยินก็บอกว่าชิบหายท่านี่มันอาการของคนแพ้ท้องชัดๆท้องไม่มีพ่อนี่ตายละตายอกอีแป้นแตก ยุพินก็ตกใจ ก็บอกว่ามันต้องมีพ่อสิยายพี่เลิศจะต้องรับรู้ เมื่อทุกคนมั่นใจว่าสุดสวัสดท้องพ่อแม่ก็พาสุดสวัสดไปหาในเลิศที่บ้าน เลิศทั้งตกใจทั้งดีใจ พ่อผัวแม่ผัวก็บอกว่าไหนๆมันก็ท้องแล้ว ก็ให้มันกลับมาอยู่ด้วยกัน สุดสวัสดก็บอกว่าก็จะอยู่แค่คลอดไอ้มารหัวขนนี่เท่านั้นแหละแล้วจะยกให้ ฉันก็จะกลับบ้าน แม่ผัวก็บอกว่าแล้วแต่เองหลานข้านะข้าเอาอยู่แล้ว สุดสวัสดก็นั่งกินนอนกินจนอ้วนในเลิศก็หาของมาบำรุงลูก สุดสวัสดก็บอกวิไลให้ ทำบัวลอยไข่หวานมาให้กินหน่อย วิไลที่เหนื่อยจากสวนมาก็บอกว่าแพ้ท้องภาษาอะไรนะชอบกินแต่ขนมหวานแทนที่จะกินของเปรี้ยวดูสิอ้วนจนหุ่นยังกับปรากฏแล้วไม่เหลือเลยความสวยสุดสวัสดได้ยินแบบนั้นก็เดินเลี่ยงไปดูกระจกที่ตู้เสื้อผ้าส่องให้เห็นทั้งตัวก็เห็นว่าหุ่นเหมือนที่วิไลว่าจริงๆ ก็เลยอดใจไม่กินของหวานนอนร้องไห้ ในเลิศก็ถามว่าเป็นอะไรอ่า เพิ่งท้องได้ห้าเดือนเจ็บท้องแล้วเหรอสุดสวัสดก็บอกว่าฉันไม่ได้เจ็บท้องแต่ฉันทุเรศหุ่นของฉัน ตอนนี้พี่คงจะหมดรักฉันแล้วล่ะเลิศก็หันไปกอดเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่สุดสวัสดกลับมา เอออย่าคิดมากนะพี่ก็รักเองเหมือนเดิมมาแหละ คนท้องมันก็หุ่นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ สุดสวัสดก็อบอุ่นใจขึ้นแต่ก็สะอื้นอยู่ในอ้อมอกของนายเลิศ เมื่อสุดสวัสดคลอดลูกสาวออกมาเธอก็รู้สึกรักลูกมาก เมื่อกลับจากโรงพยาบาล แม่ผัวก็บอกกับเลิศบอกว่าเลิศไปซื้อนมผงกับขวดนมมาหลายหลายใบนะ เผื่อแม่มันทิ้งไปจะได้ชินกับหัวนมขวดมันจะได้ไม่งอแง เลิศก็ทำหน้าเศร้าๆลุกขึ้นจะหยิบเสื้อมาใส่ สุดสวัสดก็บอกว่าไม่ต้องไปซื้อฉันจะให้ลูกกินนมของฉัน แล้วฉันก็ไม่เอาลูกให้ใครทั้งนั้นน่ะ ทุกคนก็ตกใจ แม่ผัวบอกว่านี่เอ็งจะหอบหลานข้าไปอยู่บ้านเอ็งเหรอไม่ได้นะ นางหนูมันน่าเกลียดน่าชังนี่ข้าไม่ยอมให้ไปหรอกข้าเลี้ยงเองได้ จะบ้าใหญ่แล้วแม่ ฉันก็จะเลี้ยงมันที่นี่แหละ มันจะได้มีพ่อ มันจะได้ไม่มีปมด้อยแล้วฉันก็จะไม่ตามใจมันอย่างที่พ่อกับแม่ฉันเลี้ยงฉันออกมา ฉันจะให้มันเรียนสูงๆแล้วเรื่องงานบ้านงานเรือนก็จะให้วิไลมันสอนหลาน แล้วเดี๋ยวมันนั่งได้ฉันจะพามันไปนอนที่เพิงพักในสวนฉันจะช่วยตกแต่งผักฉันจะปรับตัวใหม่จ้ะ แม่ผัวก็บอกว่าเออไม่ต้องเลยไม่ต้องเอานางหนูมันไปที่สวนน่ะ เลี้ยงมันให้โตไปโรงเรียนได้แล้วเอ็งค่อยไปสวน เอ็งแค่ขวาดบ้านถูบ้านซักผ้าแค่นี้ข้าก็ชื่นใจแล้ว ในเลิศก็ยิ้มอย่างมีความสุข ทุกคนก็แลดูมีความสุข สุดสวัสดสามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้ก็เพราะความรักที่มีต่อลูกนี่เอง คำว่าแม่นี่มันยิ่งใหญ่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้นะครับ ความรักของแม่เนี่ยไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของเวรกรรมบาปบุญ เมื่อหลายปีก่อนนี้คุณรัชนีย่ำแย่มากทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องชีวิตคู่ที่ล่มสลาย พอดีว่าพี่ชายชวนไปอยู่โคราชแกก็รู้สึกดีใจที่จะได้พ้นจากถิ่นเก่า จะได้ลืมความหลังสักทีก็เลย ลาปราจีนบุรีแล้วอ่าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่หวนคืนกลับไปอีกแล้วแกว่าอย่างนั้น ที่โคราชนี่เอง คุณรัชนีได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่สาธร เขาเป็นพ่อค้าเช่นเดียวกับพี่ชาย อายุยี่สิบห้าแต่ท่าทางเป็นผู้ใหญ่น่านับถือ พี่สาธรนี่เขายังไม่มีเมีย คนในตลาดลือว่าเขาไม่เคยเที่ยวผู้หญิงเป็นคนดีมากขยันขันแข็งทำงานตัวเป็นเกลียว ฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างดี มีผู้หญิงหลายคนหมายปองเขาทอดสะพานให้แต่ว่าเขาไม่เคยสนใจใครเลย เมื่อมาพบกับคุณรัชนีเขาก็มีทีท่าว่าจะชอบ แล้วคุณรัชนีเองก็นึกชอบเขาอยู่ก็รู้สึกว่าถูกชะตากันดีก็มองเห็นได้ว่าเขาไม่ใช่คนเลว คุณรัชนีมักจะเป็นฝ่ายชวนพี่สาธรไปเที่ยวไปดูหนังบ้างกินอาหารบ้าง บางทีก็นัดเขาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แต่ส่วนใหญ่เขาจะอ้างว่าไม่ว่างเอาไว้วันหลัง แต่คุณรัชนีก็พยายามออดอ้อนให้เขาพาไปจนได้ ก็แกล้งชวนเขาไปเที่ยวบ้าน วันนั้นเป็นเป็นตอนบ่ายๆ พี่ชายไปธุระ ขายของหมดแต่วันก็เลยเหลือแต่คุณรัชนีเฝ้าบ้านได้เพียงลำพังก็นัดพี่สาธรมาปรากฏว่าเขามาจริงๆพอเขามาถึงคุณรัชนีก็แกล้งบ่นว่าร้อนจังเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาอยู่ในชุดกระโจมอกอ่าผ้าสิ้นนะนะ เดินเข้าห้องน้ำต่อหน้าต่อตาเขา แล้วคุณรัชนี ก็สังเกตเห็นว่า เขาก็แอบมองตาเป็นมันเชียวเข้าใจว่าเขาจะต้องคิดอะไรสักอย่างเป็นแน่ เสร็จแล้วพอออกจากห้องน้ำก็เดินไปหวีผมที่หน้ากระจกเขาก็เข้ามากอดมาจูบอ่ารัชนีก็ทำเป็นสะบัดไม่พอใจ เขาทำท่าแหยงๆแต่แล้วก็กอดอีกอ่าท่านี้ก็ห้ามอย่าทำนะต้องแต่งงานกันก่อนนะมันไม่ดี เขาก็ครุ่นคิดอยู่เป็นครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกอ่าได้กันก่อนแล้วค่อยมาจัดการสู่ขอแต่งงานกันทีหลังก็ได้ รัชนีก็ไม่ยอม เพราะรู้ดีพวกผู้ชายลงได้แล้วจะไม่กระตือรือร้นไม่จัดการอย่างที่พูด ก็เลยบอกเขาว่าทำอย่างนั้นไม่ได้อะมันไม่ดี เขาก็บอกว่าเขารู้นะว่า คุณรัชนีนะเคยมีครอบครัวมาแล้ว รัชนีก็ตกใจเอ๊ะใครบอกเขานอกจากพี่ชายแล้วใครจะบอกเขา ก็แกล้งทำปากแข็งกล่าวหาว่าเขาใส่ร้ายป้ายสีดูถูก แต่เขายืนยันว่าเขารู้มาอย่างนั้นจริงๆแล้วคนที่บอกเขาก็คือพี่ชายคุณรัชนีเองนั่นแหละบอกเขาตอนเมา รัชนีก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงต่อ ก็เลยพานพะโลไล่ให้เขากลับไปไวๆเขาก็กลับไป ก็เสียใจจังที่เขารู้ความจริงซะแล้วจะโทษพี่ชายก็ไม่ได้เขาก็คงเล่าไปตามประสาคนเมา เขาก็คงไม่คิดว่า อืม รัชนีกับ นายสาธรเนี่ยจะเกิดยุ่งเกี่ยวกันเข้า พี่สาธรก็หมางเมินนิ่งเงียบไป รัชนีก็ตัดใจได้อ่ะชีวิตมันเจ็บปวดรวดร้าวมายิ่งกว่านี้นี่มันเรื่องเล็กว่างั้น พี่สาธรก็เงียบไปราวๆอาทิตย์หนึ่งก็แวะมาคุยด้วยเขาก็ขอโทษเรื่องวันนั้น รัชนีก็บอกว่ารู้ไว้ด้วยฉันไม่ชอบที่เขาพูดแบบนั้นเขาก็ขอโทษซ้ำอีกครั้งแล้วก็ขอให้คุณรัชนียกโทษให้เขาด้วย ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ดีกับคุณรัชนีมากตามใจทุกอย่าง เขาก็พูดกับพี่ชายคุณรัชนีเรื่องจะแต่งงาน กับน้องสาวนี่แหละพี่ชายก็ดีใจ คุณรัชนีเองก็ดีใจมาก ต่อมาก็แต่งงานกันแต่พออยู่ด้วยกันแล้วถึงได้รู้ว่าเขาเป็นคนแปลกๆเขาเป็นคนขี้น้อยใจมากอะไรนิดอะไรหน่อยก็น้อยใจโกรธไม่พูดด้วยแสนงอนเหมือนกับผู้หญิงไม่มีความหนักแน่นเลย คุณรัชนีก็ตัดสินใจบอกเขาไปตรงๆว่าไม่ชอบผู้ชายที่นิสัยเหมือนผู้หญิงเขาก็เลยยิ่งน้อยใจหนักกว่าเก่า ก็นึกไม่ถึงว่าคำพูดเพียงแค่นั้นจะทำให้เขาคิดสั้น เขาไปซื้อยานอนหลับมากินจนนอนหลับไม่ตื่นเลยหมอก็ช่วยไม่ทัน ตายคาห้องนอนน่ากลัวมาก คุณรัชนีก็ต้องย้ายออกมาบ้านนั้นก็ให้เขาเช่าไป ญาติพี่น้องในสาธรก็มากลดาอ่า กลดาคุณรัชนีว่าฆ่าพี่สาธร ไม่ว่าจะปฏิเสธยังไงก็ไม่เป็นผล พี่ชายคุณรัชนีก็บอกให้นิ่งเสียเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พวกนั้นก็พากันสาปแช่งอย่างหนัก แม่ของพี่สาธรพูดว่าแล้วมึงจะได้รับกรรมกรรมจะตามล้างตามผลาญมึงอีกคนใจยักษ์ใจมัน สมบัติของพี่สาธรพวกญาติเขาก็พากันทวงคืนไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินข้าวของต่างๆในบ้านเขาไม่ให้อะไรคุณรัชนีเลย คุณรัชนีก็ไม่ยอมเพราะว่าอย่างไรเสียก็เป็นเมียพี่สาธรแล้วแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันด้วย ญาติเขาก็บอกเขาจะฟ้องแต่เขาก็ไม่ได้ฟ้องเขาเพียงแต่ขู่เท่านั้นเอง แต่เรื่องสาปแช่งนี่ไม่ต้องพูดถึง คั่วพริกคั่วเกลือแช่งกันเลยทีเดียวอ่าขออย่าให้คุณรัชนีทำมาค้าขึ้นให้ล่มจมให้วอดวายให้ตายโหงตายห่าอย่าได้ผุดได้เกิด หลังจากนั้นแล้วคุณรัชนีก็พยายามลืมเรื่องต่างๆให้หมด เสร็จแล้วได้มาพบผู้ชายอีกคนอ่อนกว่าเจ็ดปี ตอนนั้น รัชนีอายุสามสิบห้าปีแล้ว แต่ผู้ชายก็บอกเขาไม่ถืออ่าชื่อนายอดิศรก็แต่งงานกันในเวลาต่อมา ก็ช่วยกันค้าขาย กิจการก็ดีอดิศรเนี่ยเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไรแม้เขาจะเป็นคนค่อนข้างใจร้อน แต่ว่ากับคุณรัชนีแล้วเขาใจเย็นมาก อยู่มาวันหนึ่งอดิศรหายตัวไปตลอดคืนไม่กลับบ้านโทรหาก็ไม่รับสายเขาจะเป็นจะตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ก็เป็นห่วงเขามาก ตอนเช้าราวๆเจ็ดโมงก็มีคนมาบอกว่าอดิศรอยู่โรงพยาบาล รัชนีก็รีบไปทันทีปรากฏว่าเขาเสียชีวิตแล้ว เขาโดนยิงที่ร้านอาหารไปกินเหล้ากับเพื่อนจนเกือบสว่างก็เกิดคอมเมนต์กับโต๊ะข้างๆ พวกนั้นก็เล่นงานเขาส่วนพวกเพื่อนๆหนีตายกันได้ เอออยู่กินกันได้แค่ปีเดียวเขาก็มาจากไป ชีวิตคุณรัชนีตั้งแต่วันนั้นก็ตกต่ำมาโดยตลอดทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จค้าขายก็ขาดทุนคบใครก็โดนเขาปอกลอกหลอกเอาเงินไป มีหนี้สินมากล้นพ้นตัว พี่ชายก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตัวเขาเองช่วงหลังก็แย่เหมือนกัน คุณรัชนีพยายามจะฟื้นตัวให้ได้เล่นแชร์แต่ก็โดนโกง เอาบ้านไปขายฝากก็โดนยึดไปข้าวของในบ้านก็หมดโดนเจ้าหนี้มายกไปหักหนี้ คนเราตอนแย่มันก็แย่ซะจริงๆ คุณรัชนีหมดเนื้อหมดตัวไปอาศัยนอนบ้านพี่ชาย เขาเองก็ไม่ต่างกับน้องสาวละบ้านกำลังจะโดนยึดเช่นเดียวกัน ครอบครัวของเขาก็พากันโทษว่าเขาเป็นต้นเหตุเพราะว่าไปยุ่งกับการพนันผีการพนันก็เลยเข้าสิง ผลสุดท้ายครอบครัวพี่ชายก็แตกแยกเมียเอาลูกสองคนไปอยู่บ้านแม่ ทีนี้พี่ชายกับคุณรัชนีก็อยู่บ้านนั้นได้อีกเดือนเดียวเขาก็มายึดบ้าน ทีนี้สองพี่น้องก็ไม่รู้จะหันหน้าพึ่งใครเพราะว่าพวกเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนพี่หรือว่าเพื่อนคุณรัชนีก็เบือนหน้าหนีกันหมด เนื่องจากว่ายังไม่ได้ชดใช้หนี้สินเก่าๆที่เอาของเขามา พี่ชายก็ตัดสินใจกลับปราจีนบุรี คุณรัชนีที่เคยตั้งใจเอาไว้แน่วแน่ว่าจะไม่หวนกลับไปก็ต้องคิดใหม่ ตอนนี้มันสิ้นท่าจริงๆก็เลยตามพี่ชายกลับบ้านเกิด ยังมีญาติข้างแม่อยู่ก็ไปขออาศัยเขาอยู่ไปก่อนเขาก็ดีไม่ได้ตำหนิว่ากล่าวแต่อย่างใด ทีนี้สามีเก่าของคุณรัชนีเนี่ยคนแรกเพื่อนที่ว่าอยู่ปราจีนเนี่ย เห็น คุณรัชนีก็มองอย่างแปลกใจแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะตอนนี้เขามีครอบครัวใหม่ที่อบอุ่นไปแล้ว เขาไม่มาทะเลาะเบาะแว้ง กับคุณรัชนีเหมือนแต่ก่อน คุณรัชนียอมรับว่าโทรมมากเลยตัวเองนี่วัยยังไม่ถึงสี่สิบแต่ดูเหมือนจะห้าสิบอยู่รำมารอผมหงอกเห็นได้ชัดเพราะความเครียดมาเล่นงาน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอก็คงไม่พูดอย่างนั้นกับพี่สาธร สามีคนที่สองจะถนอมน้ำใจเขาให้มากที่สุดอ่า คุณรัชนีคิดว่ามันเริ่มต้นล่มสลายตั้งแต่นั้นแหละ คำสาปแช่งที่ญาติญาติแม่เขา แช่งเอาเนี่ยเป็นความจริงหรืออย่างไรทั้งทั้งที่คุณรัชนีเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพันอย่างนี้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะตั้งแต่เขาตายเนี่ย คุณรัชนีไม่เคยทำบุญกรวดน้ำไปให้เขาเลยดูเหมือนคนใจดำ แล้วจริงๆแล้วคุณรัชนีก็ค่อนข้างจะเป็นคนอย่างนั้นซะด้วย อยู่มาวันหนึ่ง ก็ใส่บาตรกรวดน้ำให้เขาพอตกกลางคืนก็ฝันถึงเขาเลยทีเดียวเขามาเข้าฝันบอกว่าเวรกรรมนะมีจริงคำสาปแช่งก็มี เขาให้คุณรัชนีปลงทำอะไรเอาไว้ก็ต้องได้รับอย่างนั้นเสร็จแล้ว คุณรัชนีก็สะดุ้งตื่นก็ทบทวนความฝันก็เกิดเดือดดาลขึ้นมาเอ๊ะจะมาซ้ำเติมทำไม รู้อย่างนี้ไม่ใส่บาตรให้กินหรอกเสียข้าวสุกเปล่าๆตอนนั้นพี่ชายได้งานไปอยู่กับเฒ่าแก่โรงน้ำแข็งเขาทำงานได้เดือนกว่า ก็ออกปากฝากรัชนี ให้ทำงานกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็รับเข้าไปทำงานด้วยเออมีงานทำแล้วก็ สบายใจขึ้นมาหน่อย ทำได้ไม่กี่วันก็สังเกตว่าสายตาเฒ่าแก่ ที่มองเนี่ยมันไม่ธรรมดาซะแล้วเขาอายุห้าสิบห้าเมียแก่กว่าเขาห้าหกปี แต่ดูแก่วันนั้นอีกนะแต่ลูกไม่มี เฒ่าแก่ก็มาเกาะแกะกับคุณรัชนีนะ รัชนีก็บอกพี่ชายพี่ชายก็พูดว่าไม่เอาไม่ยุ่งอะเรื่องนี้ ต่อมาเฒ่าแก่ก็พูดกับคุณรัชนีตรงๆว่าเขาชอบนะ รัชนีก็บอกว่าไม่อยากจะเป็นเมียน้อยใครเขาก็บอกว่าจะเป็นเมียน้อยอะไรก็ไม่เสียหายหรอกจะสบายเขาเต็มใจส่งเสีย จะทำงานอยู่ก็ได้หรือไม่ทำงานก็ได้ เขาพูดอีกไม่นานมาเมีย ไม่นานเมียเขาก็ตายแล้วเพราะว่า เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้ายแล้วคุณรัชนีก็ตัดสินใจปลงใจกับเฒ่าแก่ พอเมียของเฒ่าแก่รู้เขาเท่านั้นปราดเข้ามาตบกันฉาดใหญ่เลยก็สู้กันอ่าตบไปบ้างเฒ่าแก่มาห้าม รัชนีก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆสู้ถึงที่สุดแต่ว่าโชคไม่เข้าข้างวันหนึ่งพลาดปรากฏว่าก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเนี่ย ที่ในโรงน้ำแข็งนะตกกระแทกขาขวาแหลกเลย ตอนนี้พิการเดินกระดอกกระแดกหน้าทุเรศเฒ่าแก่ก็เลยไม่สนใจ เออ เวรกรรมบาปบุญนี่มันมีจริงเนาะ อย่าไปเสี่ยงกับมันเลยนะครับ